PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของการเรียนรู้กันแล้วนะครับ โมดูลที่ 5 คราวนี้คือการลงมือทำของจริงเลย จากทฤษฎีที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็มาสู่โครงงานพิเศษกับเวิร์กช็อปที่เน้นการสร้างทักษะปฏิบัติสำหรับวิศวกรรมชีวภาพแบบไร้เซลล์โดยตรงเลย เหมือนกับว่าเอาพิมพ์เขียวมาสร้างให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริง
ใช่ค่ะ โมดูลนี้เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ คือการเอาความรู้มาประยุกต์ใช้จริง
ๆ ครับ จากเอกสารโครงงานที่เราดูกันมานี่มันครอบคลุมตั้งแต่ การออกแบบด้วยซอฟต์แวร์ การทดลองในห้องแลบจริง ๆ เลย
ๆ ใช่ค่ะ ไปจนถึงการนำเสนอผลงานด้วย ซึ่งแบบว่าทักษะพวกเนี้ยจำเป็นมากในโลกไบโอเทคตอนนี้เลยนะคะ
อืมแล้วการสำรวจเนื้อหาของเราวันนี้ก็จะเน้นดูว่า นักวิทยาศาสตร์เขาใช้เครื่องมือใหม่ๆ พวกนี้สร้างระบบ cell-free กันยังไง ทดสอบกันยังไง ตามเอกสารที่เรามีเลยค่ะ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การออกแบบและจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ อันนี้คือการวางแผนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการวางแผนก่อนลงมือจริง การใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยนี่มันให้ประโยชน์ คือนอกจากแค่ประหยัดเวลา หรือทรัพยากรแล้วมันมีอะไรอีกบ้างครับ
อ๋อ มีเยอะเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ประหยัดเวลาอย่างเดียวนะคะ แต่มันช่วยให้เราแบบว่าเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นมากๆ ก่อนจะไปทดลองจริง อย่างเราใช้ฐานข้อมูล KEGG ก็เพื่อไปดูแผนที่เส้นทางเมตาบอลิซึมทั้งหมดเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋อ ดูภาพใหญ่ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Brenda อันนี้จะเจาะลึกข้อมูลเอนไซม์แต่ละตัวเลยแบบละเอียดมาก
อืม ครับ
ๆ ซึ่งมันสำคัญมากนะ ในการเลือกชิ้นส่วนที่เหมาะสมกับงานของเรา พอได้ชิ้นส่วนมาแล้วเนี่ย เราก็ใช้ซอฟต์แวร์จำลอง อย่างเช่นCobra หรือ OptiFlux มาช่วยทำนายผล
ทำนายว่าถ้าเราสร้างระบบ cell-free ตามที่เราออกแบบผลมันจะออกมาเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำนายผลผลิต หรือดูว่าควรปรับปรุงตรงไหนเพื่อให้ได้ผลดีที่สุด คือมันช่วยลดความเสี่ยงที่จะไปทดลองแล้ว fail ไม่ได้ผลอย่างที่เราคิดไปได้เยอะเลยค่ะ
ชีวภาพ เขาใช้ Cobra Spy เพื่อหาทางปรับปรุงการผลิตก่อนเริ่มทดลองจริง แสดงว่า ถึงระบบ cell-free มันจะซับซ้อนน้อยกว่าเซลล์ทั้งเซลล์ แต่การจำลองก็ยังจำเป็นมาก ๆ อยู่ดี
จำเป็นมากค่ะ
เพราะถึงแม้จะตัดความซับซ้อนของเซลล์มีชีวิตออกไปเยอะแล้วเนี่ย
แต่ระบบ cell-free เองมันก็ยังมี พลวัตหรือ dynamic ของมันอยู่ดีนะคะ การจำลองมันช่วยให้เราพอจะเห็นภาพได้ว่า ทรัพยากรในระบบอย่าง ATP กรดอะมิโน มันจะถูกใช้ไปทางไหน เอนไซม์ตัวไหนอาจจะทำงานช้าเป็นคอขวดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ก็นะคะต้องยอมรับว่าแบบจำลองก็คือแบบจำลอง ผลจริง ๆ ในหลอดทดลองอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ100%เสมอไป
ครับ ซึ่งนั่นก็พาเราไปสู่ส่วนต่อไป คือการลงมือทำจริงในแลบสินะครับ
ใช่แล้วค่ะ
พอเรามีแผนที่ดิจิทัลแล้วเนี่ย ก็มาถึงความท้าทายจริงๆแหละ คือการทำให้มันเกิดขึ้นจริงในห้องแลบ ตรงนี้แหละครับ น่าจะตื่นเต้นที่สุด การลงมือปฏิบัติในห้องทดลองเนี่ยขั้นตอนหลักๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการเตรียมเครื่องจักรของเซลล์ออกมาใช้ หรือที่เราเรียกว่า cell lysate
สกัดเอาของสำคัญออกมา
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็สกัดจากอีโคไลเนี่ยแหละค่ะ เพื่อเอาส่วนประกอบที่จำเป็นสำหรับการสังเคราะห์โปรตีนออกมาให้หมด จากนั้นเราก็มาตั้งค่าระบบ Cell Free Protein Synthesis หรือ CFPS
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีมากๆของเทคโนโลยีนี้เลย คือเราควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนเป้าหมายได้ค่อนข้างดีในหลอดทดลอง ไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นพิษต่อเซลล์ หรือข้อจำกัดอื่น ๆ แบบในเซลล์ที่มีชีวิต
แล้วเราก็ต้องมีพิมพ์เขียวหรือ DNA template ด้วยใช่ไหมครับ ว่าจะให้สร้างโปรตีนอะไร
ถูกต้องค่ะ DNA template เนี่ยแหละ คือตัวกำหนดเลยว่าจะให้ระบบสร้างโปรตีนหน้าตาแบบไหน
ครับ
พอระบบมันทำงานเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนสำคัญคือการวิเคราะห์ผล
รู้ได้ของจริงไหม
ใช่ค่ะ เราก็ใช้เทคนิคอย่างSDS page เพื่อดูว่าโปรตีนเป้าหมายถูกสร้างขึ้นจริงไหม ขนาดถูกต้องหรือเปล่า มีโปรตีนอื่นปนมาเยอะไหม อะไรแบบนี้
แล้วถ้าเป็นการผลิตสารอย่างอิโซเพนทานอลเมื่อกี้ล่ะครับ
อ๋อ ถ้าเป็นสารเมตาบอไลต์เราก็จะใช้เครื่องมืออย่าง HPLC ค่ะ เพื่อวัดปริมาณเลยว่าได้สารที่เราต้องการอย่างอิโซเพนทานอลเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูด้วยว่ามีสารข้างเคียงอื่น ๆ ที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นมาด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละค่ะ ที่สำคัญมาก มันจะบอกเราว่าแบบจำลองที่เราทำนายไว้ตอนแรกน่ะ มันแม่นยำแค่ไหน แล้วเราอาจจะต้องกลับไปปรับแก้ดีไซน์ตรงไหนอีกบ้าง มันเป็นเหมือนวงจรเลยค่ะ ออกแบบทดลอง แล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ฟังดูคล้ายๆการ debug โค้ดโปรแกรมเลยนะครับ แต่เป็นการ debug ระบบชีวภาพแทน
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆกันเลย
โอเคครับ หลังจากที่เราออกแบบจำลองทดลองกันมาแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การรายงานผล คือการนำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ แต่จริง ๆ แล้ว ผมว่ามันน่าจะมีความสำคัญมากกว่าแค่การบอกว่าทำอะไรได้อะไร ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะสำคัญมากๆเลย คือมันไม่ใช่แค่การนำเสนอผลงานเฉยๆนะคะ แต่มันคือเวทีของการถกเถียง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิทยาศาสตร์จริง
อ๋อ เป็นการฝึกสื่อสารฝึกรับฟังด้วย
ใช่ค่ะ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะ ที่จะได้ฝึกรับฟังคำวิจารณ์ แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนอื่นๆ อาจจะมีคำถามว่าทำไมเลือก DNA template แบบนี้ หรือการตีความข้อมูลจาก HPLC ตรงนี้มันสมเหตุสมผลหรือยัง หรืออาจจะมีมุมมองอื่นไหม
ครับ
แล้วที่สำคัญคือการช่วยกันคิด หาทางแก้ปัญหาที่เราเจอในห้องแลบ แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยว่า งานชิ้นนี้เนี่ยมันจะเอาไปต่อยอดสู่การใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรมได้ยังไงบ้าง
อืมอืม
ซึ่งทักษะการสื่อสาร การถกเถียง การเชื่อมโยงแบบนี้สำคัญไม่แพ้การทำแลบเก่งๆเลยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการเชื่อมจุดต่างๆ ให้ครบวงจรจริงๆ จากทฤษฎีสู่ปฏิบัติ แล้วก็จากแลบสู่โลกภายนอก สรุปแล้วการเดินทางผ่านโมดูลที่ 5 นี่ก็เหมือนการติดอาวุธให้นักวิทยาศาสตร์ นักวิศวกรรมชีวภาพรุ่นใหม่เลยนะครับ ด้วยชุดทักษะที่แบบว่าครบเครื่องมากๆ ตั้งแต่คิดวิเคราะห์ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ การลงมือทำจริงในแลบเพื่อทดสอบไอเดีย แล้วก็การสื่อสารผลงาน แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนางานต่อไป
ใช่เลยค่ะ ทักษะผสมผสานแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการขับเคลื่อนนวัตกรรมในอุตสาหกรรมไบโอเทคยุคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเทคโนโลยี cell-free ที่มันเปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นกว่าเดิมมาก มันคือพื้นฐานสำคัญเลยค่ะสำหรับการสร้าง solution หรือนวัตกรรมใหม่ ๆ ในอนาคต
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ
นำผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อกันเล่น ๆ แล้วกันนะครับ เมื่อเทคโนโลยี cell-free เนี่ยมันทำให้เราสามารถออกแบบ สร้าง แล้วก็ทดสอบระบบชีวภาพได้รวดเร็วขึ้น แม่นยำขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ ลองจินตนาการดูสิครับว่า พรมแดนความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เทคโนโลยีนี้จะเข้าไปพลิกโฉม ทั้งในวงการวิทยาศาสตร์ และอาจจะรวมถึงชีวิตประจำวันของเราด้วยเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร